สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ <laughs> อุ๊ย ใครนะ วันนี้น้าหนวดมาแปลก ไม่ได้แปลกหรอกนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สองแล้วที่คอยตาม สหายคาราบาวอยู่นะครับ ควาย เข้าสวน มุนอุ้ยปุ้ยน้าหนวดก็เลยต้อง นะครับ มาถ่ายคลิป นั่งคุยกันอยู่พักนึงแล้วกับควายตะกี้เจ้าของควายไม่มี ฮะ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  นี่6 ตัว 6 ตัวนะครับ หูอยู่บอกเฮ้ว่า อ้ายน่ะต้อง ปลูกต้นไม้ กว่าจะต่อสายยาง กว่าที่จะ ปลูกมันใหญ่ขึ้นมาได้แต่ละต้นน่ะมันลำบากขนาดไหนฮะ แต่ควายเขาบอกว่า ผมก็ไม่ผิดนี่น้าหนวด ผมก็ไม่รู้อีฉันก็ไม่รู้ค่ะน้าหนวด อีฉันก็เห็นตรงไหนมีหญ้าเขียวๆอีฉันก็ไปกิน ใช่อ่ะ ควายไม่ได้ผิดเลย แล้วใครผิดล่ะทีเนี้ย คนที่ผิดก็คือคนที่ เลี้ยงเขา แต่ไม่รับผิดชอบเขา นะครับ บางทีพูดไปก็เหนื่อยเมื่อวานหมดเลยผมเพิ่งมาซ่อมเมื่อวานรั้วก็พัง รั้วพัง ต้นไม้สายยางหลุดขาด กินมะเดื่อ กินหม่อน ก็โอเคไม่เป็นไรเราซ่อมใหม่ วันนี้มาอีกฮะ ดีที่ผมลงมาดูตะกี้ถ้าไม่ลงมาดูก็ คงไม่เจอตัวเพราะว่าเมื่อวานเจอแต่รอยเท้านะ เคยเห็นรอยเท้าแล้วแบบก็ตกใจเหมือนกันเพราะมีแต่รอยเท้าควายนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับก็คือจะเอาไว้ให้เจ้าของเขาดูนะครับ เอาไว้ให้เจ้าของเขาดูว่า เวลามันเป็นแบบนี้คือ เขาจะรับผิดชอบอะไรกับสังคมได้บ้าง นะครับบ่อย ครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สองเข้ามาอีกแล้ว แล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยต่อไปมันก็จะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ไปเรื่อยๆก็คือเราไม่สามารถจะทำอะไรได้ นะกั้นรั้วผมก็กั้นแล้วถ้าผมไม่กั้นรั้วมาเป็นอย่างแต่มันเข้ามาทางป่า นะครับ ซึ่ง ไปเห็นต้นไม้แล้ว <laughs> บอกตรงกันน้ำตาไหลเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ก็พยายามว่า นั่นแหละเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ย รับผิดชอบ ไม่ได้ให้เขารับผิดชอบ ของของผมนะครับ คือให้เขารับผิดชอบสัตว์เลี้ยงของเขาทั้ง6ตัวเนี่ย ที่เขาเลี้ยงเนี่ย นะครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะของผมนะ ตะกี้ให้ กุริโกะไป คุยกับผู้ใหญ่บ้าน เขาบอกว่ามีทางเดียวก็คือเราต้อง จับควายเอาไว้ เพราะว่าเจ้าของควาย ถ้าเราจับไม่ได้เขาก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ควายเขาเพราะควายมันหน้าเหมือนกันหมด นะครับ เขาก็บอกว่าก็มีป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่นี่เขาไปประชุม เขาก็บอกว่าของเขาก็เข้าเหมือนกัน ต้องไปเฝ้าไว้ที่สวนนะ คือตรงไหนที่เราทำการเกษตรเนี่ยแน่นอนว่ามันมีน้ำพอมีน้ำแล้วมันก็เขียวหญ้ามันมีหญ้า วัวควายมันก็อยากเข้าไปกินนะครับ มันก็อยากเข้าไปกินผมก็เข้าใจควายไม่ได้ไม่เข้าใจนะครับเพราะผมคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมา สมัยก่อนเนี่ยผมเลี้ยงวัวแถวๆเนี้ยนะครับสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุด นะครับกลัวก็คือกลัววัวควายเราเนี่ย จะเข้าไปกินผักไปกินการเกษตรของชาวบ้านเขาอันนี้กลัวมาก นะครับถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราต้องรับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้แต่ถ้ารับผิดชอบไม่ได้เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นนี่ผมนั่งเฝ้าอยู่ที่สระนะตะกี้ผมต้อนออกมาจากสวน นะครับ ถ้าสมมุติว่าคนเลี้ยงควายเนี่ยเขาเลี้ยงควายแบบนี้แล้วควายเขาหายไปเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ เขาจะรู้สึกเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันแต่ตอนเย็นผมก็จะไปถามเขาดู ก็เลยต้องถ่ายคลิปวิดีโอลงไว้ นะครับ บางทีเราก็น้ำตามันจะไหล <laughs> คือ ผมสงสารควาย ผมไม่ได้ว่า นี่เดี๋ยวผมก็จะปล่อยกลับแล้วถ่ายคลิปให้เสร็จเอา เก็บรายละเอียดควายหน่อย <laughs> แม่นบ่ลา โตพิษอยู่บ่เห็นไหมเขาไม่ตอบเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ผิด สัตว์ไม่รู้อะไรหรอกนะครับมัน ตรงไหนที่มีอาหารมีน้ำให้มันกินมันก็ไป เหมือนกับนกก็เหมือนกัน คือถ้าควายมันมากินเหมือนนกเนี่ยผมก็จะไม่ว่ามันสักคำหนึ่ง แต่อันนี้คือเขากินใบเขาเหยียบไปเขากินใบกินต้นเหยียบสายยางแล้ว สายยางไอ้น้ำหยดผมนะไอ้สปริงเกอร์ผมนะมันพอดีกับคนข้ามได้ นะครับ แต่ว่าควายมันตัวใหญ่ไง มันก็เลยต้องมุด หรือไม่มันก็เดินสะดุดไปจนขาดหมด เดี๋ยวเขาจะไปทางโน้นเดี๋ยวผมไปต้อนเขาออกก่อนนะครับ ขอกำลังใจคนละไลค์ให้น้าหนวดหน่อย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ติดตามรับชม ดูน้าหนวดคุยกับควายเดี๋ยวเราไปทางโน้นก่อนดีกว่านะสักแป๊บนึงนะ เอาวนกลับมาที่เดิมอีก คือต้องต้อนไปอีกทางหนึ่งนะครับไม่งั้นเขาเดี๋ยวเขา จะเข้าไป ในสวนหม่อนอีกนะครับ นี่ กางเกงนั่นหมดก็นุ่งขาสั้นมาวันนี้ บุกป่า นะ ไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้ยออกทางไหนล่ะทีนี้ ไปทางโน้นทางโน้นนั่นตรงโน้นมันมีทางอยู่นะ เออนั่นแหละเดินไปทางนั้นแหละ ออกไปทางนั้นทางนั้น ทางนั้นน่ะ ตอนไม่งั้นก็จะเข้า ป่าหม่อนอีก เอาแล้วบัดนี้ ไปไหนแล้วบัดนี้ โอ้ย เหนื่อยไม่เห็นควาย ไปใส่แล้วครับ ออกยังครับ เอาวนกลับไปที่เดิมอีก